อ๋อ แม่นบ่เนี่ย โอ้ย พี่น้อง นี่เป็นแนวเดียวแท้บ่เนี่ย นี่ครับ เห็ดก่อ ใส่กะต่าเด้อพี่น้อง คงอยากล้นกะต่าแล้วล่ะ นี่ แตกนะครับ เอาได้อยู่ เห็ดกำลังอึดนะครับ พี่ ไป เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ นี่นะ อีกพี่น้อง อีกอะ จุ่มหนึ่งครับ นี่ดอกเหี่ยว ดอกเหี่ยวคักแล้ว บ่เอานะครับ มา เอาทางนี้ก่อน <laughs> งามๆ นี่ครับ ดอกไต้เน่าติ นี่พี่น้อง ไปตัดขาก่อนนะครับ พออีกแล้ว หลายดอกอยู่พี่น้อง เห็ดก่ออีกคือเก่านะครับ นี่ ได้ละ เราเห็นแวบๆ อยู่นี่ นี่ครับ แดงงามพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ก็งามเหมือนกัน เบิดไป สามดอกจุ่มกันพี่น้อง สามหรือสี่เนี่ย สี่ดอกครับ เอา เดี๋ยวหากลับแล้วพี่น้อง นะครับ บ่ได้หาต่อละ นี่แหละ นี่ก็เต็มแล้วพี่น้อง เห็นแวบๆ อยู่ฟากพุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดก่อ แม่นอีหลีครับ โอ้ นี่ดอกน้อยอยู่ต้นนี้ นี่ครับ เอา นี่ นี่ครับ กำลังแซ่บ พ้ออีกแล้วครับ สองดอกพี่น้อง เอ้า สามดอก เดี๋ยวเห็น สี่ดอก <laughs> ดอกใหญ่ เดี๋ยวบ่เห็นนะครับ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เนาะ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ก็ แล้วตัดขาทีหลังเด้อพี่น้อง นะครับ ตัดไว้โคกนี่แหละ พาเลาะเบิ่งก่อน นี่ ดอกจูม นี่ก็ดอกตูมนะครับ ดอกบ่งาม พี่ดอกบานพี่น้อง แตกอาซาเลยนะครับ เอา มีอีกบ่ ตัดขาก่อนครับ ดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้ว สองดอกแบบนี้พี่น้อง ย่างกลับมาทันได้ฮอดรถ นี่ครับ ยังได้อยู่ ดอกงาม ดอกแข็ง นี่ มีอีกบ่ ปกติเป็นหมู่นะครับ พ้อดอกสองดอกนี่พ้อเป็นหมู่โลด เห็ดก่อครับ นี่ ดอกเดียว โอ้ คุณอีกอะ พ้อเรื่อยพี่น้อง นี่ ดอกงามนะครับ ไป นี่สองดอกครับ พ้อแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ใหญ่ๆ เกิดห้าง นี่ครับ ย่างไปจักหน่อยก็พ้อ เอา เดี๋ยวตามเบิ่งกันเรื่อยๆ มีอีกบ่ ขึ้น อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็นบ่ นี่ ดอกงามนะครับ ไป เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งนำกัน มีอีกบ่ทางนี้ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อย พี้ครับ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูพุ่น พี้ เราตัดขาก่อน งามบ่ สีงาม มา มาพี้อีกครับ สองดอก นี่ครับ เป็นหมู่ดีพี่น้อง เบิดไป โอ้ นี่ครับ เอา ลายตาเนี่ยเด้อพี่น้อง ถือมือหนึ่งครับ นี่ดอกจูม พี่ โอ้ อีกหมู่หนึ่ง นี่นะ มองตั้งกะตาก่อน นี่ครับ อีกสองดอก หลุดมือพี่น้อง แต่บ่แตกนะครับ บ่เป็นหยัง นี่ คือเก่าอยู่ ดอกแข็งคัก ไป หมดแล้วบ่ หมู่นี้ได้หลายดอกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเลาะเบิ่งกันครับ โอ้ เห็นอยู่พุ้นอีกดอกหนึ่ง เอ้า ดอกงาม ดีๆ นะครับ นี่ ดอกเดียวเก็บบ่เบิดนะครับ เบิดไป สองดอก <laughs> นี่เฒ่า เฒ่าบ่ บ่เฒ่านะครับ ได้อยู่ เนาะ งามๆ สองดอกครับ เห็ดหยังนี่ เห็ดผึ้งแดง แม่นบ่ ว่าเห็ดผึ้งแดงเลยนี่ เห็ดผึ้งแดงครับ นอนจอแล้วพี่น้อง เอาไว้ เนาะ พ้อเห็ดขอนนะพี่น้อง นี่ ดอกซุปนะฮะ ขอนดอกซุปพี่น้อง เอาจะเก็บเอาจักหน่อยกันนะครับ หาได้ซุป พี่ ดอกนี้แข็งโป๊กเลยพี่น้อง นี่ <laughs> แข็งครับ แต่ปกตินะครับ ดอกแข็งกับซุปได้คือกันพี่น้อง ไปต้มก่อนนะครับ ดอกที่แข็งๆ เลย แต่เอาบ่หลายดอกนะครับ เอาจากพอซุปก็พอเลยพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ดีขนาด เห็ดกระด้างนะครับ เห็ดขอน เอา มาพี่ยังหน่อยหนึ่งครับ ดอกซุปนะครับ เป็นเห็ดดอกซุป เปิดไป ดอกใหญ่ เอาละพี่น้อง ย่างมาถึงรถเฮาแล้วบัดนี้นะครับ เห็ดกระด้าง เดี๋ยวเก็บเห็ดกระด้างออกก่อนนะครับ เดี๋ยวที่ได้เบิ่งเห็ดก่อนำกันพี่น้องนะครับ เห็ดก่อก็หลายเติบ เอาละครับผมพี่น้องนะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับ กับมื้อนี้ก็ได้ขึ้นโคกให้มาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอา ผู้ใดอย่าว่าเก็บเห็ดใส่ถุงยามนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ บ่แม่นนะครับ ข้างในเป็นกะต่านะครับ นี่ก็ถือว่าหมานเติบอยู่พี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยกลับบ้านไว้ดอกนะครับ แหล่เบิดละพี่น้อง แตกเบิดละ ถ้าเป็นเห็ดกระด้างได้อยู่นะครับ เห็ดกระด้างก็ได้เห็ดซุปมาถุงหนึ่งนะครับ พอดีซุปเลยพี่น้อง เห็ดก่อเป็นหมู่ดีอยู่นะครับ เห็ดก่อ เห็ดหน้าขาวนะครับ เห็ดน้ำแป้ง พวกเห็ดนาแลนะครับ เป็นหมู่ดี เห็ดก่อก็ออกแทบทุกอุ้มนะครับ เห็ดก่อ นี่แหละ เอาจั่งใดก็บ่ได้ย่างหาอีกดอกพี่น้อง บ่มีแนวใส่แล้วนะครับ ก็อยากหาอีกอยู่ แต่ว่าก็บ่มีแนวใส่แล้ว ทางยากนะครับ ก็จะไปฮอดบ้านอีก ก็สิเรียกเบิดก่อนพี่น้อง เอาไปส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ จั่งใดมื้ออื่นเนี่ยคอยลุ้นคอยเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ คันว่างก็จะได้พาพี่น้องขึ้นเขาอีกนะครับ คันบ่ว่างก็จะได้ลงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ลอยขึ้นมาเบิ่งเทิงเขาซื่อนะครับ เอา คลิปนี้ต้องลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ